สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทวดาออนทัวร์ครับ คลิปนี้ก็ มาสวนมันครับผม มาสวนมันอยู่บ้านเนาะ เพิ่งมาฮอดครับ ว่าสิมาฉีดยามันอีกสวนหนึ่งอยู่นานะครับ ก็มาฮอดไอ้ สวนนี้ครับ สวนที่ว่าซ้ำนะครับทางหลังผม เดี๋ยว กลับกล้องให้เบิ่งครับ นี่ครับ สวนที่ว่า ซื้อละมันมาซ้ำครับ เบิดละมันหลายเติบครับก็ งามแน่แล้วครับใครแน่แล้วครับ มันซ้ำอยู่ประมาณ 60% ครับ เกิดอยู่ประมาณ 40 นี่แหละตัวบ่เกิดหลายกว่าก็ซ้ำได้ก็งามแล้วครับซ้ำขึ้นก็ เพราะว่าดินแปลงนี่เป็นดินใหม่เนาะครับ ดินใน สวนยางเก่า พอดีโค่นยางออก แล้วก็ปลูกอ้อย2 ปี แล้วก็มาปลูกมันนี่ครับ มันลด ซ้ำเอาก็งามครับ หว่านปุ๋ย ใส่แล้วครับหว่านปุ๋ยใส่ ก่อนที่ฝนจะตกอาทิตย์ก่อนนั่นแหละ เหลือแต่ฉีดหญ้าครับ แต่ว่าหญ้าก็บ่หลายดอก ตัวข้างหลังก็เป็นสวนที่เอาไอ้ อีแตกกบแล้วครับ เอาคูโบต้าเพาเดียวกบแล้วครับเนี่ย กำลังขึ้นครับ มันกำลังเป็นพุ่มขึ้นเนาะ กบปุ๋ยเรียบร้อย เดี๋ยวสิมา ฉีดยาคุมหญ้าไว้อีกดอก บ่ให้หญ้ามันขึ้น เบี้ยหญ้ากำลังแตกครับเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวสิมาคุมไว้อีก ให้ใบมันคุมหญ้าก่อน แถวนานี่ก็ถือว่าเกิดดีอยู่ครับ พู้นละทั้งหลังพุ่นก็ อยากห่างแหน่จักหน้อย แต่ก็ถ้ามันงามขึ้นก็สิดูดีอยู่ดอก แถวนี้ประมาณ จักร่องประมาณ 10 ร่องนะครับ ถ้าได้ 3 ตันนี่ถือว่า พอใจครับอยู่นี่ <laughs> พอไร่อยู่บ่นี่ ก็ บ่น่าจะฮอดไร่นะ ประมาณ 2-3 งานนี่ล่ะ คิดว่า บ่ซั่นก็สิ 3 งานประมาณนี้ล่ะ ถ้าได้รถหนึ่งนี่ก็ถือว่าโอเคเลยครับ อ่านเอา 3 ตัน ถ้ามันสิฮอด สิได้บ่บุ สิพยายามคั่วให้มันได้ครับ ตัวนี้เอาอีแตกยกเอาเนาะ ก็บ่ได้ลงทุนหลาย น้ำมัน พอตั้งอยู่บ่ ประมาณที่เอาตั้งหนึ่งไป น้ำมันประมาณ 100 กว่าบาท อีแตกยกแล้วอีแตกกบ บ่ได้เสียหญ้าเลยครับตัวนี้ ยกร่องฉีดยาคุมหญ้ากบ ปุ๋ยเรียบร้อย ให้มันขึ้นกว่านี้ก่อน เดี๋ยวสิใส่ปุ๋ยระเบิดหัวอยู่ครับ ตัวนี้นี่ก็มันที่ลกมาใส่กันมาซามแล้วครับ ที่สวนนี่มันบ่เกิดนั่นแหละ งามครับตัวนี้ ใบผึ่งเรียบร้อย ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยครับตัวนี้ โอ้ งามหลายครับตัวนี้ ใครอยู่ครับ บ่ต้องห่วงเลยครับตัวนี้ หายห่วงแล้ว ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว หญ้าก็คุมใบคุมเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็ตัวที่เอารถฟอร์ดหน้ายกแล้วเนาะ หาร่อง กำลังขึ้น ก็ใส่ปุ๋ยแล้วแหละครับ ตัวนี้ก็ได้ กำลังเริ่มถอดยอดขึ้นแน่ เดี๋ยวอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งน่าจะขึ้นงามกว่านี้ครับ ตัวนี้ก็ไว้ให้เขาเจ้ามาเกี่ยวหญ้าครับ <laughs> บางเทื่อก็สิปลูกมันเดือน 11 บางเทื่อก็สิไว้ปลูกเดือน 6 พู้นละครับ ตัวนี้เหลืออยู่ประมาณ น่าจะประมาณ 3 ไร่ 3 ไร่กว่าๆ อยู่จัก ตัวนี้ ตัวข้างหลังนี่ก็เป็นงามครับตัวนี้ โอ้ แปลงนี้มันบ่ค่อยมีหญ้าก็ถ้าแม่นบ่ได้ซาม ถ้าแม่นเกิดเที่ยวเดียวจบนี่ โอ้ย มันสิสูงเลยครับ หญ้าบ่เสียก็ได้ตัวนี้ มันแทบสิบ่ค่อยมีหญ้าไหมแปลงนี้ หญ้าบ่หลายครับ หญ้าบ่ค่อยเกิดแปลงนี้ เพราะว่ามันน่าจะเป็นดินใหม่มั้ง ผมว่าสิมาฉีดยาครับ โอ้ สิมาฉีดยามันอีกสวนหนึ่งอยู่นาพู้นแหละ มันสิเป็นตาฉีดบ่ มันจะครึมๆ เลย คือสิบ่เป็นตาฉีดดอกเบิ่งละ สาเปิดน้ำมาเรียบร้อยเนาะ แปลงนี้บ่อ่านเอาไร่ละ 6-7 ตันนี่เขาดอกครับ แปลงนี้ประมาณ 7 ไร่วะ ประมาณ 6 น่าจะ 7 ไร่นี่ละ อ่านเอาไร่ละ 4 ตันก็พอแล้วครับ บ่หลุด 4 ตันก็พอใจแล้ว บ่อ่านเอาหลายดอก เพราะว่าอ่านเอาหลายแล้วมันสิบ่ได้ มากับพี่อายคือเก่าครับ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่สวนอยู่นาพุ้นละครับ เดี๋ยวผมขับรถก่อนครับ อ้าวครับ ก็มาฮอดสวนพอดีเนาะครับ โอ้ สวนนี่ขี้ร้ายแน่ครับ บ่อยากงามบ่ได้สวนนี่ หม่องนี้ก็อยากหึมน้ำแน่ครับ อยากเหลืองๆ หญ้าก็หญ้าดอกขาวดอกครับ หญ้าก็ได้ จักมันสิเหลืองอีกหรือบ่ รอบก่อนนะฉีดมันเหลืองครับ ตอนนี้ผมก็เสียหญ้าแล้ว แล้วบ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ มันก็เลยบ่ขึ้นครับ มันก็ได้ ผมคิดว่าสวนอ้อยเก่าก็เลยบ่ใส่ปุ๋ยเอา ว่ามันสิงามนะครับ บ่ขึ้นครับ พอดีเอาปุ๋ยมาหว่านตั้งแต่อาทิตย์ก่อนเนาะ แล้วก็สิมาฉีดยา เสียดายอยู่ครับ สวนนี่มันเกิดงามครับ สวนนี่เกิดดี มันเกิดอยู่ประมาณ 80-90 เปอร์เซ็นต์พู้นแหละตัวนี้ แต่ว่ามันพัดพลาดครับ โอ้ เสียหญ้าฉีดยาแล้วเทื่อหนึ่งครับ แต่ว่าผมบ่ได้ใส่ปุ๋ยเอา แล้วก็ปล่อยเลยตามเลย บ่ค่อยได้มาเบิ่งมันครับ สวนเนี่ย มันก็เลยเป็นสภาพนี้เลยครับ ก็เสียดายอยู่ครับ สวนนี่ โอ้ มันประมาณ 7-8 ไร่นะครับ สวนนี่ ประมาณ 7 ไร่นี่แหละ 7 ไร่กว่าๆ นี่แหละ ยาวลงพู้นแหละครับ ทางหลังพู้นแหละครับ ก็ขี้ร้ายแน่แต่แถวนี้แหละครับ ทางหลังก็ไคแน่นะ ตั้งแต่ต้นดู่ไปนั่นก็ไคแน่ ช่วงนี้มันอยากหึมน้ำนะครับ มันก็เลยเป็นสภาพนี้ เสียดายอยู่ครับ โอ้ย <coughs> เอา พอได้ก้นแล้วครับ ได้ 7 ไร่ ขอหว่าง 25 ตันนี่ละ ขอหลายดอก เอาสวนละ 25 ตันก็พอครับ <coughs> เห็นลุงเพิ่นว่าฉีดเอายูเรียผสมใส่พร้อม ผมก็บ่รู้คือกันว่ามันแนวใด เพิ่นว่ามันสิได้กินปุ๋ยไปพร้อม เพิ่นว่าฉีดหญ้าผสมยูเรีย มันสิเฮ็ดให้มันเขียวไปในโตเพิ่นว่า มันแม่นบ่หรือแนวใดก็บ่รู้คือกัน ได้ยินเขาเจ้าว่าอยู่ครับ ได้ยินเขาว่าหลายคนอยู่นี่ก็ได้ ผมก็ยังบ่เคยลองคือกันเนาะ สูตรนี้เนาะ ก็เคยแต่ฉีดไอ้ยาดูดซึมผสมกับไอ้ยาคุมหญ้านะครับ ดูดซึมผสมคุมหญ้านี่ได้การอยู่ครับ เพราะว่าฉีดไอ้สวนอยู่บ้านนะได้การอยู่ หญ้าบ่ขึ้นเลยครับ เดี๋ยวนี้ก็ได้ ยังบ่เห็นต้นหญ้าเลย ผสมไอ้ยาคุมหญ้าซองหนึ่งต่อเป้หนึ่ง ว่าสิไปหายูเรียมาผสมลองเบิ่งอยู่ครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตฉีดยาฆ่าหญ้าก่อนนะครับ ฉีดมื้อนี้ก็คือสิบ่แล้วดอกคนเดียว มันยาวลงพู้นครับ ไกลเติบอยู่ ระยะจากนี้ไปประมาณน่าจะ 100 เมตรขึ้น 100 เมตรขึ้นนะครับ ขึ้นว่า 100 กว่าเมตรอยู่บ่จัก ว่ามันยาวลงข้างหลังเนาะ โอ้ ละครับ พุ่มไม้ไกลๆ ทางหลังพู้นละครับ ต้นไม้ทางหลังพู้น คลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับผม สวัสดีครับ